ย้อนนาทีแจ้งข่าวดี เอส กันตพงศ์ฟื้นแล้ว ขยับแขนขาได้ แต่ไม่สามารถสื่อสารได้ค่ะ หลังจากที่พระเอกหนุ่ม เอส กันตพงศ์บำรุงรัก ได้ไปร่วมกิจกรรม บิ๊กดีเบต ของทางช่องเจ็ดที่ลานพาร์คพารากอน ศูนย์การค้าสยามพารากอน ก่อนจะล้มวูบหมดสติไป แพทย์ช่วยปั๊มหัวใจก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดจนในตอนนี้ อาการยังคงวิกฤตต้องเฝ้าดูอาการวันต่อวันค่ะ ซึ่งล่าสุดคริสตี้ คริสติน่า บำรุงรักภรรยาของเอสได้โพสต์คลิปอัปเดตอาการล่าสุดของสามีและเขียนข้อความร่ายยาวค่ะ ซึ่งหากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกหก ที่ผ่านมานั้นรายการวันบันเทิง คอยอัปเดตอาการของเอส กันตพงศ์ไว้ว่าได้ฟื้นขึ้นมาแล้วแขนขาขยับได้ แต่ยังสื่อสารไม่ได้ ซึ่งทางครอบครัวก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนั่นเองค่ะ